สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชายเอสเตทคอนเนอร์โคราชนะครับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังสนใจบ้านมือสองอยู่นะครับแต่ว่าอยากจะได้ทำเลที่ติดกับสวนสาธารณะด้วยนะครับโดยที่เป็นสวนสาธารณะใหม่นะครับแถวนี้เขาชื่อว่าสวนสาธารณะหนองโสนนะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับทำได้ดูดีมากใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองอยู่ใกล้ๆเมืองด้วยนะราคาไม่ถึง4ล้านนะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะแปลงมุมด้วยนะครับใครที่หาอยู่นะ ทำเลตรงนี้ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับคุณต้องรีบดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้ผมมาพามาถึงตัวบ้านที่เราจะขายกันแล้วนะครับเป็นบ้านที่ไม่ไกลจากหนองโสนที่เราไปเปิดตัวกันเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งหนองโสนเนี่ยอยู่ตรงนี้เองนะประมาณ30 เมตรห่างจากตัวบ้านนะครับบ้านเนี่ยพื้นที่อยู่ที่64 ตารางวานะครับเป็นแปลงหัวมุมเลยหน้ากว้างประมาณสัก 14-15 เมตรได้เลยนะครับเป็นบ้านมีด้วยกัน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็เขาทำเป็นออฟฟิศของประกันภัยไว้ด้วยเป็นทนายความไว้ด้วยนะครับซึ่งสีฟ้าทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยคือให้หมดเลยนะครับแล้วข้างบนนะมีกิมมิคก็คือมันมีระเบียงอยู่ด้วยด้านหน้าเนี่ยติดถนนกับถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณ8 เมตรได้จริงๆเนี่ยรั้วเนี่ยคุณสามารถเอาออกเอาทำเป็นที่จอดรถได้นะจอดได้ประมาณสัก3คันได้นะครับหรือว่าคุณก็จะจอดแปะแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวพื้นที่หน้าบ้านนะครับส่วนพื้นที่ โซนตรงนี้นะเขาก็ทำหลังคาคลุมหมดเลยนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทาสีบ้านหลังนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูซะส่วนใหญ่ข้างบนเป็นฟ้าชมพูหมดเลยนะครับส่วนนั้นเนี่ยก็เอาไว้จอดรถนู่นนี่นั่นเล่นนะครับแล้วก็อันนี้คือภายในตัวบ้านซึ่งตอนนี้ทำเป็นออฟฟิศนะครับ ทำประกันด้วยแล้วก็สำนักทนายความด้วยนะครับส่วนโซนด้านข้างเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรนะเขาก็ต่อเติมเพิ่มเป็นห้องนะครับซึ่งห้องที่เขาทำมานะก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องหมดทำฝ้าหมดแต่มันก็จะมีรอยรั่วบางจุดนะครับซึ่งมันรั่วจากทางหลังคาซึ่งอันนี้เราต้องมาทำเพิ่มนะครับแต่ถามว่าขนาดห้องใหญ่ไหมก็คือแบบใหญ่มากกว้างมากนะครับเหมาะจะทำเป็นออฟฟิศใครที่ขายของออนไลน์ทำเลดีๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะทำเป็นห้องไว้ดูทีวีห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับอันนี้คือภายในตัวบ้านที่จะขายนะข้างในเนี่ยก็จะมียกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอีก step หนึ่งนะครับก็คือตัวบ้านนะสูงจากถนนขึ้นมานะครับแล้วข้างในก็ยกมาอีก step หนึ่งยก2 step เลยนะครับข้างในเนี่ยก็ทำเป็นสำนักทนายความนะครับก็คือด้านหน้าก็คือเป็นออฟฟิศนะครับก็แต่งประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว L อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้อง living room เหมือนกัน มาด้านนี้นะเขาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ คือห้องนอนบ้านนี้มีด้วยกัน 3 ห้องนะครับ มีข้างบน 2 ห้อง ข้างล่างอีก 1 ห้อง ซึ่งห้องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มาก ขนาดพอดีพอดีนะครับ ใส่เตียง 6 ฟุตได้ มี แอร์ที่เขาติดไว้ให้ดูนะ แต่อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าจาก living room ก็ได้ไปโผล่ห้องน้ำก็ได้นะครับ ซึ่งมีประตูเข้าออกได้ 2 ฝั่ง ออกมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครัวแบบทำอะไรแห้งๆไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมีครัวที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำหลังคาคลุมไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนโซนที่ outdoor จริงๆอ่ะก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมี2ฝั่งนะ โซนปิดกับโซนเปิดซึ่งอยู่ฝั่งด้านนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะใช้เป็นห้องน้ำอันเดียวกันนะครับ ก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็ห้องน้ำก็มี rain shower ให้ด้วยนะ ก็ทำใหม่ค่อนข้างดีเลยสุขภัณฑ์คอตโต้นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดลืมไปห้องนี้นะ ห้องครัวเนี่ยคุณสามารถจะไปทะลุโซนด้านข้างได้ที่เขาต่อเติมเพิ่มนะครับ จากประตูตรงนี้ทะลุออกไปได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ห้องเนี่ยมันสามารถจะ connect กันได้หมดเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือต่อเติมไปเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนกันต่อนะครับ ว่าข้างบนเนี่ยไปดูตัว ที่นั่งชานนั่งเล่นเนี่ยเป็นยังไงครับน่ารักขนาดไหนเดินขึ้นไปดูกันครับ เดินมาข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสี2สีนะครับมีสีฟ้ากับสีชมพู คุณจะเห็นว่าผนังจะมีสลับกันสีฟ้าสีชมพูสีฟ้าสีชมพูหมดเลยนะครับม่านก็ยังสลับสีเลยนะฟ้าชมพูนะครับ เดินขึ้นมาบันไดก็ค่อนข้างกว้างนะ เป็นบันไดปูกระเบื้องไว้นะครับ ขึ้นมาคุณก็จะเจอกับห้องโถงนะครับ ซึ่งปูแกรนิโต้ไว้นะครับ60 60 ไว้ แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 2 ห้องนะครับ ซึ่งก็มีแอร์ด้วยนะ มันจะมีแอร์ห้องกลางนะ ห้องกลางก็จะมีแอร์ของมีเดียให้ พื้นที่ใช้สอยก็พอประมาณนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ข้อดีก็คือพวกหน้าต่างอะไรพวกนี้เนี่ยมันล้อมรอบเลย มันก็จะได้ให้แสงธรรมชาติไม่เปลืองไฟด้วยนะครับ ก็มาห้องนี้นะครับ จริงๆก็เป็นห้องนอนแหละ แต่ว่าเขาอยู่กัน 2 คน ห้องนี้ก็เลยเอาไว้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ก็จะมีแอร์ให้ LG นะครับ อันนี้ก็ไว้ตู้เสื้อผ้าอะไรได้ จริงๆเป็นห้องนอนนะ คุณก็สามารถใช้เตียง 6 ฟุตวางก็ยังได้เลยนะครับ ข้างบนจะมีด้วยกัน 2 ห้องนอน โซนนี้จะเป็นโซน living room นะครับ คุณเอาไว้โซฟาไว้นั่งเล่นดูทีวีก็ได้นะครับ แต่ว่าห้องนั่งเล่นเขาเอาไว้ข้างล่างแทนนะครับ ก่อนจะไปดูในห้องใหญ่นะครับ อยากดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนระเบียงที่เขาต่อเติมเพิ่มออกมานะครับ เอาไว้รับวิวนะครับ ซึ่งเขาก็จะเติมหลังคานะครับ ซึ่งเป็น metal sheet เนี่ยแหละยื่นออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งยื่นออกไปประมาณ 4 เมตร เกือบ 5 เมตรได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกไม้เชอร่าทำเป็นพื้นนะครับ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อให้เห็นนะที่เอาเก้าอี้วางไว้อย่างเงี้ยนะเอาไว้นั่งจิบเหล้าจิบกาแฟยามเช้าได้นะครับซึ่งวิวจากตรงนี้มองไปอ่ะคุณจะเจอกับสวนสาธารณะของหนองสโหนเลยซึ่งห่างจากนี้ประมาณสัก30กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งใกล้มากใกล้มากจริงๆนะครับแล้วบ้านแปลงนี้อย่างที่บอกไว้มันเป็นบ้านแปลงหัวมุมด้วยได้วิวเทควิวหนองสโหนด้วยนะครับ มานั่งกลางวันมันก็ไม่ร้อนนะหลังคานี้เขาก็คุมไว้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับโครงสร้างแข็งแรงด้วยนะจากที่ลองไปยืนลองนั่งดูนะครับมาดูห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ประตูไม้นะเพราะมันจะดูทึบไปบ้านหลังนี้ไม่มีประตูไม้เลยเขาจะใช้เป็นประตูอลูมิเนียมเป็นกระจกแทนนะครับมันก็จะดูไม่ทึบดูแสงส่องสว่างได้ดีนะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยก็มันก็จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับหน้ากว้าง4ลึกไปประมาณ12เมตรเลยนะครับซึ่งสามารถวางเตียงใหญ่ๆอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เตียงแบบ6ฟุตก็ได้นะ king size ได้เลยนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เลยนะขนาดเกือบชนฝ้าเลยนะครับล้อมรอบบ้านเลยนะครับล้อมรอบไปยังตัว ห้องน้ำได้เลยนะครับแล้วห้องน้ำที่เนี่ยคือพิเศษมากนะครับแล้วก็ฝ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีกระเบื้องตัวแกรนิโต้นะครับ60-60เนี่ยขนาดวางตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆเนี่ยยังเหลือที่เยอะเลยนะครับมีโซนนั่งกินเล่นได้นะครับห้องนอนก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วมาดูที่ห้องน้ำเนาะห้องน้ำเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากมีอ่างจากุชี่ให้ด้วยนะครับมีตู้อาบน้ำด้วยก็วางพวกซิงค์ cooler อะไรต่างๆเนี่ยห้องน้ำใหญ่มากแถมในห้องน้ำนะมีหน้าต่างล้อมรอบอีกต่างหากนะครับมีม่านให้ด้วยก็ถือว่า เป็นห้องน้ำที่ก็แปลกดีก็ดูมันใช้งานได้จริงอะนะ <laughs> นะครับเพราะไม่มีม่านมีอะไรให้หมดแล้วนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือในตัวห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวใครชอบหลังนี้นะเดี๋ยวผมจะออกไปสรุปที่ระเบียงให้ฟังแล้วกันครับ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่หนองสโหนเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้ให้ฟังนะครับคือเรื่องทำเลก่อนเลยอันนี้ขาดทำเลเลยนะใครที่อยากมีบ้านอยู่ใกล้สวนสาธารณะแบบใกล้แบบโคตรใกล้อ่ะที่เนี่ยใกล้ที่สุดแล้วที่เราหาได้แล้วนะซึ่งห่างจากหนองสโหนเนี่ย30 เมตรคือเดินข้าม เดินข้ามถนนไปคือเจอเลยนะครับ ซึ่งถนนก็ไม่กี่เมตรนี่เองนะครับหนองโสนเนี่ยเป็นสวนสาธารณะเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบทำได้ดีเลยนะ คุณสามารถวิ่งล้อมรอบได้เลย มีน้ำพุน้ำตกอะไรให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีบ้านแล้วก็อยากสุขภาพดี take view แล้วก็ได้บรรยากาศของสวนสาธารณะเนี่ยตรงนี้ผมว่าเหมาะนะครับ แล้วก็ใกล้อะไรบ้างนะครับ จากนี้เนี่ยไปวัดศาลาเย็นนะครับ ก็ประมาณแค่ 700 600-700 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ผ่านประตูชัยณรงค์บ่อยนะครับ จากนี่เนี่ยไปประตูชัยณรงค์หรือประตูผีเนี่ยแค่ประมาณโลเดียวเองนะครับ แล้วคุณสามารถไปปอแพทย์ก็ได้โรงพยาบาลปอแพทย์ประมาณ 2 โลนะครับ ไปศาลากลางไปศาลากลางก็แค่ 2 โลเท่านั้นเองนะครับ ไปย่าโม 2 โล 8 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะได้ธรรมชาติเหมือนจะอยู่ไกลแต่ถามผมคือมันไม่ไกลเลยนะ คือเข้าไปในตัวกลางเมืองอ่ะก็ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วตัวบ้านเนี่ยก็ติดกับตัวถนนคอนกรีตเส้นหลักด้วย ซึ่งน้ำไม่ท่วมเลยนะแถวเนี้ยนะครับ มาถึงตัวบ้านแล้วกันเนาะตัวบ้านที่เนี่ยเป็นบ้านแปลงหัวมุมนะครับ ซึ่งเขาก็สร้างเต็มพื้นที่เลยทั้งด้านข้างทั้งด้านหลังคือต่อหลังคาคือเอาซะแบบเต็มใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยนะครับ ใครที่แบบมองหาที่ทำออฟฟิศด้วยนะ แล้วก็เอาไว้อยู่เองได้ด้วยเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะนะครับ ก็พื้นที่ 64 ตารางวานะครับ หน้ากว้างไป 10 กว่าเมตรเลยนะ 16-17 เมตรได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยอ่ะด้วยความที่ต่อเติมไปเยอะมาก เราก็เลยไม่สามารถระบุพื้นที่ใช้สอยแบบแน่นอนได้จริงๆนะครับ มี 200 กว่าตารางเมตรแน่นอนนะครับ มีด้วยกันนะครับอยู่ 3 ห้องนอนนะ มีข้างบนอ่ะ2ห้องนอน ข้างล่างอ่ะ1ห้องนอนนะครับ แล้วห้องครัวด้านหลังอ่ะมีห้องครัวด้านใน มีห้องครัวด้านนอกนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยซึ่งเขากั้นเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องให้แล้วนะครับ ห้องนอนฝั่งด้านนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ ห้องนอนชั้นบนนะแล้วก็มีห้องน้ำซึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ มีอ่างจากุชี่ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญเนี่ยก็คือตัวระเบียงตรงนี้แหละ ใครที่ชอบ take view ตอนเย็นนะครับ อยากได้อากาศดีๆ เห็นหนองโสนเนี่ยตรงนี้ผมว่าเหมาะมากนะครับ ใครชอบบ้านหลังนี้นะครับ3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์คุณได้แน่นอน แถมไม่ไกลเมืองด้วย จอดรถได้ด้วยนะ จริงๆจอดรถได้ 2-3 คันได้เลยนะ จอดข้างหน้าก็ได้ จอดข้างในก็ได้นะครับ ใครชอบบ้านหลังนี้นะ เจ้าของขายไม่แพงนะครับ ขายไม่แพงเลยนะครับ 64 ตารางวาเนี่ยเขาขายแค่ 3.99 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ 3.99 ล้านบาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะครับก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย รีบโทรมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่มีบ้านสวยๆนะครับทำเลดีๆนะครับ ขายราคาไม่แพงนะครับ ยิ่งต่ำกว่าตลาดได้ยิ่งดีนะ ให้เราช่วยขายช่วยปล่อยเช่าให้นะ ก็โทรหาเราได้นะที่ Estate Corner โคราชนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยและการกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชาย Estate Corner โคราช สวัสดีครับ